นี่เปิดเครื่องมาแล้วเป็นอย่างนี้ นี่เป็นฟิล์มนะครับ ครับมาเรามาดูกัน ภาพไปแล้วเป็นไง สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ดินระเบิดนะครับ วันนี้ก็ จะมาซ่อมทีวีกันนะครับ ดู ดูทีวีกันครับ นี่เป็นทีวีซัมซุงนะครับ เผื่อที่บ้านใครมีแล้วมันจอมันเป็นอย่างเงี้ย มันลายนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยน หรือลอกหน้าจอครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน ก็คือผมก็ไปสั่งตัว ไอ้นี่มาแล้วแผ่นฟิล์ม นี่แผ่นฟิล์มเขาก็ห่อมาให้อย่างนี้ นะครับ คือตัวเนี้ย เราไปสั่งจาก พวกตามร้านที่เขาขายนะครับ ถ้ามันเป็นเส้นอย่างเงี้ย ก็คือ ศูนย์องศา มันจะมีศูนย์องศา เก้าสิบองศาก็จะตั้ง มันจะเป็นเส้นแบบนี้ครับ ถ้าเส้นอย่างเงี้ยศูนย์องศา ถ้าเป็นเส้นขึ้นอย่างนี้คือเก้าสิบองศา เป็นเส้นเฉียงอย่างเงี้ยสี่สิบห้าองศานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูการถอดประกอบกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็ ถอดน็อตออกก่อน เนี่ยน็อตตามหลัง นี่เป็นทีวี เลสนะ โอ้โห หนักมาก อันนี้ เป็นแบบรุ่นเก่าแล้ว แล้วจอมจะมีปัญหาเยอะ น่าจะเป็นเกือบ แทบ ทุกตัวเลยนะ เขาก็ต้องมาเปลี่ยน จอเอากัน โอเค ถอดครับ ให้ครบทุกตัว อ่า นี่ครับ นี่คือด้านหลัง โอเค เดี๋ยวผมไปถอดให้ครบทุกตัวกันนะ ก็น็อตออกให้ทุกตัว ใช่ไหมของเปา
ใช่
ไหนออกเปล่า
ไม่ออก ใช่เรื่อง
ไหนลองออกดูดิ นั่นไง ออกแล้ว ไหนโชว์น็อตหน่อย โชว์น็อตให้กล้องหน่อยนี่
แล้วติดเจ็ดนี้นะ
เออ
มันอันนี้ไม่มีแหลมแหลมนะ
เออ
มันพังแล้ว
<laughs> อ่า ออกมา โอเค
ทุกคนน็อตเต็นๆแบบนี้นะ ใช่ป่ะฟ้า
ใช่ ใส่ไปเลย เดี๋ยวน็อตอีกกี่ตัว ตัวนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ไม่ออก
ไม่ออก
อ่ะ
อุ้ยจุดอ้าว
ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดฝากัน
มันอันตรายนะ
อันตรายป่ะ
อ๋อมันเปิดผ่านได้
อ๋อ มันต้องมี นี่ครับ เปิดฝาละ โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน นะเป้าอย่าพึ่งนะ
ป้ามันตรวจพอดีแล้ว
อ่าฮะ
เอ้ย เป็น ทุกคนครับทำจุดพอดีหมดแล้วไอ้ ทำจุดไอ้
โอเค ดูสิ มีน็อตอีกไหม อ่าไม่มีแล้วนะ โอเค
ว้าวมัน
อ่าอย่าจับนะอย่าจับนะครับอย่าจับนะครับ
ทำไมอ่ะ
จับไม่ได้เลย อันนี้ก็เป็น ชิ้นส่วนด้านหลังนะ
อันนี้ ที่ ให้ไฟ
อ่าเป็นแผงวงจรนี่เป็นแผงวงจรนะครับ
มันตึง ใช่
อ่าห้ามจับนะครับห้ามจับนะครับ
เดี๋ยวตัดตัวนี้ได้นะโฟ ห้ามจับมันเลยนะเฮ้ย
นะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ขันน็อตตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาแผงพลาสติกหน้าจอออกอ่า โอ้อ่า อ่านะครับหมุนออกทุกตัว
อาบามาเถอะอาบามา
อ้าวดูด
ดูตอนไหน
ดูดน็อตไงนั่นแหละ
อ่ะมันตูน
เอาใส่กระป๋อง ไว้
บุ๋น
ใช่ อ้าว ดูดนี่เริ่ม ออกให้หมดนะครับเดี๋ยวออกเสร็จแล้วก็ค่อยพลิกหน้าจอกันอ่า เอ่อ
แม่ก่อน
อันนี้อะไรออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมา นี่ตรงนี้น่าจะ เอาคัตเตอร์นะลอก โอเค ลองมาดูกันนี่ครับเราก็จะเริ่มลอกนะครับ เป็นแผ่นฟิล์ม เนี่ย ตรงนี้ แต่ว่าถ้าลอกแผ่นใหญ่อาจจะไม่ออกเดี๋ยวผมจะกรีดให้มันเป็น แบบ ชิ้นส่วนเล็กๆนะ ประมาณสัก อ่า สามนิ้วสองสามนิ้ว เพราะว่าทดลองกรีดแล้ว ตรงกระจกนี้ไม่เป็นรอย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกรีดให้มันเป็น แผ่นเล็กๆอ่ากรีดประมาณนี้ กรีดย้ำหน่อย เออ ผมจะลองลอกดูนะครับ ได้หรือเปล่า อ่า กาวรู้สึกว่า จะแน่นมากนะครับ กาวกาวแน่นมาก เป็นฟิล์มสองชั้น เราจะ ลอกแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่า นี่ครับ ลอกไปแล้วมันก็จะมี ฟิล์มไม่ออกกลิ่นนี่ใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเริ่มลอกก่อนนะครับ ก็ลอกออกนี้ครับ ดึง ออกไปเลย ฟิล์มน่าจะมี เป็นหลายชั้นอยู่นะ สองสามชั้นกลิ่นใช้ได้เลย อ่า โอเคลอกให้หมดครับเดี๋ยวเราค่อย เอากาวมาทำทำความสะอาดกาวนะ ตอนนี้ก็เหลือ แผ่นสุดท้ายครับจากที่ลอกมา โอ้รู้สึกว่าคราบกาวจะเยอะมากก็คงต้องเอาพวก น้ำมันสนหรือพวกทินเนอร์มาลอกคราบกาวออกนะครับเนี่ยเต็มเลยคราบกาว เราต้องหามาขัดออกนะครับ เหลือแผ่นสุดท้ายแล้ว อ่า หลังจากที่ลอกมา ระยะเวลาหนึ่ง อ่า นี่คือแผ่นสุดท้ายนะครับ พอเดี๋ยวเราลอกเสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็เอาแผ่นใหม่ลองมาเทียบดูนะครับ โอเค นี่ครับ กาวนี้เหนียวมาก เหนียวแบบว่า ติดนี่เลยนะไม่ยอมออกเลยอ่ะ ก็ค่อยๆลอกแล้วก็เอามือขัดไปนะครับ นะครับ กาวเหนียวมาก มันจะมีที่เป็นนี้ติดอยู่ก็คอยแซะออกไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าวิธีการเอาแผ่นเก่าออกเนี่ยน่าจะเป็น อะไรที่นานสุดละ ถอดนนถอดน็อตก็ยังไม่นานขนาดนี้นะ นี่นานมาก กว่าจะทำได้นะครับ ต้อง อาศัยทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆคอยลอกทีละนิดทีละนิดอ่า นี่ครับเสร็จแล้ว แล้วก็หาเดี๋ยวไปหาพวกน้ำยา เช็ดคราบกาวอะไรพวกนี้นะ มาเช็ด โอเคเรียบร้อยแผ่นสุดท้ายเดี๋ยวผมไปหาน้ำยาที่มันเช็ดแล้วน่าจะออกได้ดี โอเคเดี๋ยวไปกันต่อไป ก็ลอก ตัวที่เป็นกาวนะครับ ผมก็จะใช้เป็น ทินเนอร์ ทินเนอร์ เอ เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้ว่าจะออกดีหรือเปล่านะ กลิ่นจะแรงมากต้องปิดจมูกดีๆเลย มันก็ อืมกลิ่นสุดยอด ก็ชโลมไว้ครับ อย่างนี้เลยอ่าชโลมไว้เลยนะ ก็ผมจะใช้คัตเตอร์คอย ขูดนะครับ เนี่ยครับ มันก็เป็นเมือกออกมา นี่ครับเป็นเมือกออกมาอย่างนี้อยู่นะ อ่า ขูดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็คงต้องใช้วิธีนี้แหละ <laughs> ไม่รู้หาวิธีไหนเอากาวออกครับ อ่าวิธีนี้น่าจะโอเค โอเคนั้นเดี๋ยวผมไปขูดก่อนนะครับขูดออกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใสขนาดไหน อ่า โอเคครับ โอเคครับตอนนี้ก็ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ ให้ดูก่อนนะ นี่เปิดเครื่องมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่เป็นฟิล์มนะครับ อ๋อ มาเรามาดูกัน ภาพไปแล้วเป็นไง อ๋อนี่ครับเห็นภาพขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลอง ปรับเปลี่ยนเมนูดู อ่าโอเค นี่ครับก็ขึ้นมาแล้ว สรุปก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะทำการติดตั้งกันเลย โอเค ไปไปดูขั้นตอนติดตั้งลอกฟิล์มแล้วก็ติดสติกเกอร์ลงไปครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงช่วงติดจอนะครับส่วนที่ยากที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นการติดให้มันแบบไม่มีฟองให้มันเสมอกันแล้วก็ ติดออกมาสวยนะ เออ ก็เดี๋ยว ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอกาวติดตรงนี้นะครับให้ ให้ทั่วนะครับ อ่าจัด แบบว่าจัดให้มันแบบเข้าล็อกพอดีนะ โอเค พอดีมุม แล้วก็จะไปเริ่มทำที่ด้านแรกก่อนนะ อ่านี้มันพอดีกัน โอเค ดูอีกมุม โอเค อีกมุมก็พอดี แล้วเดี๋ยวเราก็เริ่ม เลาะติดทีละฝั่งนะครับ ผมจะเริ่มติดจากด้านนี้นะ มาเอาใจช่วยลุ้นกันด้วยนะ จะผ่านไปได้หรือเปล่า นี่นะครับ อ่า นะครับ ลอกกันเลย ก็ ลองดูนะครับ อืม เหมือนมีฝุ่นติดนะครับ โอ้ ยากก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอ หาวิธีทางก่อนนะครับ โอเคครับ ผมก็หาวิธีได้แล้ว โดยใช้ท่อนี้นะครับ แล้วก็บัตร Easy Pass นะครับ อ่า แชะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ไล่ลมไปนะครับ นะครับ อ่า ทำจนกว่าจะเต็มบานนะครับ ส่วนอันนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันหมุนไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เราก็ทำไปทีละนิดนะครับ จนกว่าจะเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไง โอเค ขอทำก่อน โอเคครับ ตอนนี้ ก็ทำไปได้เกือบครึ่งละ ที่เจอปัญหาก็ฟองนะครับ ฟองเนื่องมาจากแบบ เศษฝุ่นมันเข้าไปอะครับ ก็เลยทำให้เป็นฟอง นะ ก็ก็โอเค ก็ ติดไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับก็เลยก็ต้องติดไป
ทำยังไง ทำยังไงหรอ
ให้มันเสร็จ เนี่ย เนี่ยครับ ก็ต้องรูด รูดไปนะครับ
ขอรูดหน่อยอ่ะ
ไม่ได้ครับ ต้องมีวิชาพอครับ
ไม่เป็นอะไร
อ่า โอเค เดี๋ยวก็ขอรูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้เสร็จนะครับ โอเคครับ ติดเสร็จเรียบร้อย ฟองเต็มตึ้งเลย สรุปแล้วนะครับ ยากสุดก็น่าจะติดสติกเกอร์นี่แหละ ไอ้ติดฟิล์มมัน ผมว่าไปจ้างเขาทำเถอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปประกอบแล้วก็ไปดูว่าภาพจะเป็นยังไงนะ นี่ก็เริ่มประกอบคืนแล้วครับ ใส่น็อตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่แผงหน้ากากโชว์หน่อย อ่าฮะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวยกข้างหน้าแล้วก็ใส่น็อตให้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเปิดให้ชมนะ ติดตามด้วยครับ ติดตามด้วยครับ ไปไปอย่าเพิ่งเบื่อ ใส่น็อตนะครับ อ่า เตรียมน็อตไว้ก่อน <coughs> ครบหรือเปล่า อ่า ใส่ให้ครบครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนขันกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะครบจะขาดจะเกินหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับ ภาพไม่ขึ้น เออ เป็นอะไรเนี่ย เออ ภาพไม่ขึ้นครับ โอ้สงสัยได้รื้ออีกรอบแล้ว หรือว่าสายเมื่อกี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> อะไรกันเนี่ย คือพอรื้อออกครับ แล้วก็ลองจับจับถูๆไถๆดูครับ กลับมาจอขึ้นติดปกติอะไรของเขาก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองประกอบดูว่ามันจะติดอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็เข้าใจแล้วครับ ทำไมหน้าจอมันถึงเนี่ยตอนนี้มันแบบมันติดแบบว่านี้เพราะว่าน่าจะเป็นจากกรอบนี้ครับ ที่แบบ เอ่อตัว เพราะว่าใช้เราใช้ทินเนอร์ขัดไป มันอาจจะมีตัวไหนไปสัมผัสกับหน้าจอนะครับ แล้วเกิด เอ้ย กับโครงเหล็ก แล้วเกิดทำให้มัน spark ช็อตสัญญาณไม่เข้านะครับ ก็เดี๋ยวทำการแก้ไขโดยการเดี๋ยวหาเทปกาวมาติดเนาะ โอเค ไปรอชมกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ นี่ครับหน้าจอไม่มีรอยเส้นนูนละ เดี๋ยวเรามาลอง test เปิดกันดูนะ ว่าจะเป็นยังไง เมื่อวานที่พบปัญหาก็คือข้างหลังครับ ผมไปปิดแผงหน้าจอแล้วมันมีเซ็นเซอร์มันติด นี่ตัวนี้โอเคแล้ว ดูครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู
เลยนะว่ามาตาโตโต
ปึ๊บ
แต่เป็นปลาที่สวยอะนะ
อ่า
เรา
ดูครับ นี่ ภาพก็โอเคครับ <coughs> ที่เห็นเป็นเส้นนี้มันอาจจะตัวกล้อง กับจอทีวีมัน มันคนละ phase time กันนะครับ อ่า แต่โอเค ภาพออกมา มองโอเคชัดแล้วนะครับ ก็ไม่ยากครับ แต่ มันก็จะเป็นพวก จุดๆอยู่นะ เพราะว่าผม ไล่ฟองอากาศไม่ดี อาจจะมีพวกฝุ่นพวกอะไร เพราะว่า มันไม่ได้เป็นพื้นที่ปิด ฝุ่นอาจจะเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ซ่อมไม่ยากเปลี่ยนหน้าจอไม่ยากแค่ของผมเนี่ย ติดฟิล์มมันอาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันไม่มีคนจับแล้วก็ทำอยู่คนเดียวด้วย มันบางทีบางจุดมันก็อาจจะเป็นฟองไม่เรียบ มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปนะ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยครับ วันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม